ไป เดี๋ยว ไป ไป ไปไป ไปห่างไปห่างกัน เอาใส่ตัวยังไงหัวหน้า ไป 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 ตรงเลยตรงเลย ตรงเลย ตรง เบียดเบียดนิดนึง ไป ไป เดียวไปไป เบียด โอ้ หักไปเลยไปเลย
นี่ค่ะ ก็ รถออกละ ก็จะเอาบ้านลงแล้วก็จะเลื่อนนะคะ ตอนนี้ก็กำลังเอาช่วง ระเบียงนะคะ ขึ้นมาต่อกับ ตัวบ้านนะคะ
ตรงก่อน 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 ตรงก่อน
กำลังจะเอาขึ้น
ตรงก่อน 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 ตรงมา ตรงมา ตรงมา
ตรงไป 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 ตรงเลย ตรงมาเลย มา ตรงไป ตรงไป มา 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 ไป ไปเลย ไปเลย
ซ้ายมา ซ้ายมา ซ้าย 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 เออ มา มา มา
ตรง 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 ตรงเลย ตรงเลย ไป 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 อีก เอาเลยเหรอพี่
เอาไปนะ
ไป จากเขาเองเลย มา มา มา
ไกล ไกล ไกล
ไป
เหยียบไป ไกลมาเรื่อยๆ ไกลมาเรื่อยๆ ตรง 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 ยาวมา ยาวมา เร็ว ยาวมา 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 เรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ
น้ำตาลลูกเพ่เขายังไม่ออก
รถออก
ตรงตรง
ตรงมาเลย
ไปลงไปลงไป
เดี๋ยวตั้งรอบก่อนเอาไปเรียบไป
เอาไป
ตรงตรงพี่ตรงตรง
ไปไปตรงไปเลย
ไป
ไปไปไป
ไปไปไปลงหักขวาเลย ขวาไปเลยขวาไปเลย เบิ้งขา ขาเสาครับขาลอกนะเบิ้งบ้านขาลอกขาไม้มือไม่วางมันเลี้ยง เรื่อยเรื่อย อันนี้เหลือจะ10 เส้นนะครับ10 เส้นครับ ไอ้ป๋องไม่ยัง เดี๋ยวติดบ่
เด็กอยู่บ้านหลังนั้น
เดี๋ยวแปลงล้อไปสู้
คิดมันเป็นคิดว่าไว้
รัดสเตย์เพื่ออะไร
อ๋อ ยับเขาได้เจ๊ ไปเขาได้ไอ้ปองยกขึ้นตัวแล้วบ่
ยัดเสาเข้าค้าง
เขาค้าง
ก็คือขั้นตอนวิธีการยัดเสาเข้าค้าง
หลังหน่อยหรือหลังไงเคลื่อน
ค่ะตอนนี้บ้านก็ ประกอบ เสร็จแล้วนะคะ ติดกันเหมือนเดิมแล้วเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ก็กำลังเก็บรายละเอียดหลาย ๆ อย่างนะคะ แล้วก็จะใส่ ประตูมันหลุดเมื่อวานนี้ ก็ จะทำทีละขั้นตอนนะคะ ตอนนี้ ประกอบเสร็จกันแล้วเรียบร้อย บันไดก็ติดใส่แล้วเรียบร้อยนะคะฝ้า เรียบร้อย ตอนนี้ก็กำลังทำประตูอยู่ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการทำ เทิบด้านหลัง นะคะ อันนี้ ทำเทิบให้ยาย ทำเทิบให้ยายข้างหลัง แล้วช่างก็จะเดินไฟ ตอนวันนี้
ไม่แก้หมา
โลก แล้วก็วงวันหนาว
นี่ค่ะ
ที่เขาเรียกกรอบประตู